สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพาทุกคนมาทำปุ๋ยหมักขี้วัวนะคะ ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ ใครยังไม่ได้รับชม EP ที่ 1 สามารถย้อนกลับไปชมได้นะคะต่ายจะทำเป็นหลากหลาย EP ไว้นะสำหรับใครที่อยากหมักขี้วัวไว้ใช้เองนะคะทำไมถึงต้องหมักอันนี้ขอเกริ่นนำก่อนนะคะ เพราะว่าขี้วัวแห้งนะคะเดี๋ยวต่ายให้ดูนี่ค่ะ นี่คือขี้วัวแห้งที่ยังไม่ผ่านการหมักพอเราเอาไปใช้ประโยชน์นะคะ ไปใส่ในกระถางต้นพืชต้นผักที่เราปลูกไว้เนี่ย พืชผักจะไม่ได้ดูดซึมไปใช้ทันทีนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะต้องย่อยสลายตัวเองก่อนนะคะ พืชผักถึงจะนำไปใช้ได้ แล้วย่อยสลายโดยวิธีใด โดยการดึงไนโตรเจนที่อยู่ในดินนั่นแหละค่ะ มาย่อยสลายตัวปุ๋ยคอกนะคะทำให้ในดินบริเวณนั้นขาดไนโตรเจน เราจะสังเกตเห็นได้ว่าพอเราใส่ปุ๋ยคอกลงไปเยอะๆเนี่ยนะคะ เป็นปุ๋ยคอกที่ยังไม่ผ่านการหมักนะ จะสังเกตเห็นได้ว่าผักของเรามีใบเหลืองขอบใบไหม้อย่างนี้เป็นต้นค่ะ นี่ก็คือสาเหตุที่ทำไมเราจะต้องหมักปุ๋ยคอกก่อนนำไปใช้นั่นเองค่ะ ใน EP 1 นะคะ ต่ายพาเพื่อนๆหมักโดยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ต่ายจะพาเพื่อนๆใช้ตัวนี้เลยนะคะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะเพื่อนๆนี่ ตัวนี้นะคะ ต่ายแนะนำให้ทำไว้ในขวดน้ำอัดลมนะ เพราะว่าเขาจะสามารถรับแรงอัดแรงดันได้ดีนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะพุ่งบ่อยนะ เวลาทำแล้วไม่ได้ปิดฝาเนี่ยค่อนข้างที่จะพุ่งบ่อยเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆมองเห็นไหมนะคะ ตอนนี้แก๊สภายในกำลังวิ่งนะคะ นี่กำลังวิ่งขึ้นเลย นี่นะคะ คือแก๊สเขาเยอะมากนะทุกคน นี่ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหมักปุ๋ยขี้วัวนะคะ จากจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวตัวนี้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะ ต่ายก็ได้เตรียมปุ๋ยคอกหมักนะคะ ลงในภาชนะลงในกะละมังที่เราจะทำการหมักนั่นเองนะคะ ทุกคนใส่มาแล้วเรียบร้อย แล้วพวกขี้วัวที่เป็นก้อนแข็งๆแบบเนี้ยใส่มาด้วยได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนำไปใช้โดยที่ยังไม่ผ่านการหมักนะคะ สมมุติว่าเราตักอุ้มหนึ่งไปใส่อย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ กว่าพวกก้อนแข็งๆเนี่ยเขาจะมีการย่อยสลายเนี่ยใช้เวลานานเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วทีเนี้ยไอตัวพืชผักที่เราปลูกอยู่ในกระถางหรือว่าอยู่ในดินก็ตามเนี่ย เมื่อไหร่เขาจะได้รับสารอาหารถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้หมักก่อนนั่นเองค่ะ โอเค เตรียมไว้แล้วนะคะ ในกะละมังเนาะ วันนี้ทำลงในกะละมังใบเล็กนะคะ แต่มาสาธิตให้เพื่อนๆดูนะ หลังจากนั้นนะคะ เตรียมน้ำลงในบัวรดน้ำค่ะ อ้าว ต่ายก็ได้เตรียมไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ข้างๆตรงนี้ แล้วเราก็เทเจ้าจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวตัวนี้ค่ะ เทลงไปผสมเลยนะคะ ตัวนี้เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ อันนี้เป็นขวด1ลิตรนะ แต่จะใส่ไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ในนี้เขาก็จะมีจุลินทรีย์ เป็นร้อยร้อยตัวเป็นพันตัวเกิดขึ้นเลยนะคะทุกคน เป็นพันล้านตัวนะคะ ขออภัยจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในนี้เยอะมากๆเลยนะ เนี่ยค่ะ เทไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ นี่คือส่วนที่เหลือ หลังจากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ กลับมาที่ปุ๋ยคอกของเราเหมือนเดิมนะคะ เราก็เทน้ำที่เราผสมกับจุลินทรีย์ลงไป จุลินทรีย์เหล่านี้เขาก็จะทำการย่อยขี้วัวนะคะ ภาชนะที่ต่ายใช้นะคะ ตัวกะละมังเหลืองเนี่ยไม่มีรูระบายด้านล่างนะคะ ความชื้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะอยู่ใน ภาชนะนี้ทั้งหมดเลย เราก็อย่าเพิ่งเทลงไปเยอะเนาะในครั้งแรก คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ให้ความชื้นกระจายทั่วนะคะ จุลินทรีย์จะทำงานได้ดีต่อเมื่อมีความชื้นนะทุกคน แต่ต้องเป็นความชื้นที่เหมาะสมนะคะ ไม่ใช่ว่าแฉะนะ คลุกแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้แต่คิดว่าความชื้นน่าจะโอเคนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำเพิ่ม เดี๋ยวขอคลุกให้เข้ากันอีกนิดนึง พอเราคลุกเคล้าไปนะคะ เราก็ต้องเช็คความชื้นด้วยนะคะ นี่ค่ะ น่าจะได้แล้วค่ะ พวกก้อนแข็งๆแบบนี้นะคะ พยายามกลบๆเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวความชื้น ต่างๆนะคะ เขาก็จะย่อยทำให้พวกก้อนแข็งๆเนี่ย อ่อนตัวลงค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คความชื้นกันนะคะ ปั้นมาหนึ่งก้อนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ไม่แตกนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำไหลลงมาตามร่องมือ ถือว่าความชื้นโอเคนะคะ ก้อนพวกนี้ยัดเข้าไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน การหมักปุ๋ยขี้วัวนะคะ โดยใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะ เดี๋ยวต่ายจะขออัปเดตเพื่อนๆนะ สำหรับ EP แรกนะคะ ที่ได้พาเพื่อนๆทำไป อันนั้นเป็นการหมักโดยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ นี่ค่ะ กะละมังอยู่ใกล้คันตรงนี้เอง นี่เลยค่ะ หมักด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ครบ 7 วันแล้วนะคะ 5-7 วันนะคะ ก็นำไปใช้ได้เลย ตัวนี้ครบ 5 วันนะ ขออภัยนะคะ ครบ 5 วันแล้วค่ะ ลักษณะของเขานี่ นี่ค่ะ ร่วนซุยแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหาตัวก้อนแข็งๆนะคะ มาบีบให้เพื่อนๆดู อ้าว นี่ก้อนนี้ นี่ค่ะ จากเดิมมันต้องเป็นก้อนแข็งๆแน่นอนนะคะ เพื่อนๆตอนนี้ นี่ค่ะ บี้ได้แบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องออกแรงเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็คือปุ๋ยขี้วัวนะคะ ที่ได้ทำการหมักไว้ค่ะ สำหรับตัวกะละมังเหลืองของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็หาภาชนะนะคะ มาปิดไว้จะเป็นฝาถัง หรือจะเป็นกระสอบปุ๋ยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยหน้าฝนนะ อยากจะให้เอาเข้าที่ร่มนะ แต่ถ้าใครวางกลางแจ้งก็ควรที่จะเป็น ภาชนะทึบนะคะ มาปิดคลุมไว้ค่ะ เดี๋ยวต่ายก็จะใช้พลาสติกสีแดงเหมือนเดิม อ้าวนี่นะคะ เอามาปิดไว้ค่ะ แบบนี้ ตัวนี้เราก็หมักไว้ประมาณ 5-7 วันเหมือนกันนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ตัวขี้วัวที่เราหมักกับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนี่ยนะคะ ใช้เวลา 5-7 วันเหมือนกันนะสำหรับ EP นี้นะคะก็เป็น EP ที่ 2 ค่ะ การหมักปุ๋ยขี้วัวเนี่ยเราสามารถใช้หลากหลายอย่างได้นะคะ ใช้ตามสิ่งที่เรามีได้เลยนะ EP แรกต่ายใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง EP ที่ 2 ต่ายใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว เดี๋ยวฝากติดตามชม EP ต่อๆไปด้วยนะคะ ว่าจะใช้อะไรในการหมักปุ๋ยขี้วัวค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาทำปุ๋ยจากเปลือกกล้วยกันค่ะ นี่ค่ะวันนี้เราจะมาใช้ประโยชน์จากเปลือกกล้วยแล้วก็เปลือกไข่นะคะ ทุกคน2อย่างนี้นะคะที่เราจะนำมาทำปุ๋ยเนี่ยมีคุณค่ากับต้นพืชแล้วก็ดินอย่างมากเลยนะคะ เราจะเอาไปใช้ประโยชน์นะคะสำหรับเปลือกกล้วยแล้วก็เปลือกไข่ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติก่อนนะคะ ว่าทำไม2ตัวนี้ถึงมีประโยชน์กับพืชแล้วก็ ดินนั่นเองนะคะ เริ่มต้นเลยเปลือกไข่นะคะ จะเป็นเปลือกไข่เป็ด หรือว่าเปลือกไข่ไก่ก็ได้นะ ตัวนี้เนี่ยมีทั้งแคลเซียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัสนะคะ แล้วก็มีวิตามินด้วยช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับต้นพืชนะคะ และประโยชน์ของเขาเนี่ยเมื่อเราเอาไปใช้ในการโรยตามรอบๆโคนต้นเนี่ยยังช่วยไล่พวกหอยทากนะคะ แล้วก็ยังช่วยไล่พวกมดได้ด้วย ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเอาไป adapt โดยการคั่วนะคะ โดยการผ่านความร้อนก่อนเนี่ยก็จะสามารถช่วยไล่แมลงได้ด้วยค่ะทุกคน ต่อมานะคะ เปลือกกล้วยค่ะ เปลือกกล้วยมีประโยชน์อย่างไรนะคะ เจ้าเปลือกกล้วยที่เราทานไปแล้วเนี่ยนะคะทำไมถึงได้เอามาใช้ในการบำรุงดิน เปลือกกล้วยก็มีโพแทสเซียมเหมือนกันนะคะ แล้วก็เปลือกกล้วยเป็นอินทรีย์วัตถุที่เมื่อย่อยสลายไปแล้วเนี่ยจะให้ธาตุอาหารดีๆแก่ดินนะคะ เป็นปุ๋ยนะ เวลาย่อยสลายไปก็เป็นปุ๋ยด้วย และกล้วยเนี่ยประโยชน์เขาทั้งต้นเลยค่ะ หน่อกล้วยก็เอามาทำปุ๋ยได้นะคะ ในส่วนของต้นกล้วยเอามาสับๆๆเป็นน้ำหมักได้นะ ตัวกล้วยเองเนี่ยนะคะ ก็มีประโยชน์เอามาทำปุ๋ยหมักกล้วยก็ได้ เปลือกก็ยังมีประโยชน์เลยค่ะทุกคน เรียกได้ว่ากล้วยทั้งต้นเนี่ยประโยชน์เขาเยอะมากๆนะคะ เอามาใช้ในการบำรุงดินเนี่ยมีคุณสมบัติด้วยนะ ทำให้ต้นพืชของเราออกลูกดกด้วยค่ะ ตัวต่อมานะคะก็เป็นผงชูรสนะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ อันนี้ติดสวนไว้เลยนะทุกคน ถุงนี้เก่าแล้วนะ ตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติในการช่วยดูแลรากนะคะ เพิ่มจำนวนรากฝอยให้กับต้นพืช แล้วก็ช่วยความแข็งแรงเกี่ยวกับเรื่องของดอกด้วย เวลาที่ต้นพืชใดที่เราปลูกแล้วเขาออกดอกมา อย่างเช่นมะเขือเทศหรือมะเขือเปราะนะคะ ดอกเขาจะได้ไม่หลุดร่วงง่ายๆนั่นเองนะคะ 3 ตัวหลักๆนี้ที่เราจะเอาไปใช้ในการผสมกับปุ๋ยคอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนนี่ก็เป็นปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักแล้วนะคะขออภัยกล้องเอียงนะคะ ปุ๋ยคอกของเราผ่านการหมักแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนต่ายก็ได้ตักมาใส่ในกะละมังเหลืองใบนี้เลยนะ นี่นะคะ ถ้าเป็นปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักแล้วจริงๆเราเอาไปใส่ในต้นพืชต้นผักได้เลยนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเพิ่มธาตุอาหารให้กับปุ๋ยคอกของเรานะคะ ให้เขามีธาตุอาหารอื่นๆผสมด้วยอย่างที่ต่ายบอกไปนะคะว่าเราจะใช้3ตัวนี้นะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ ก็คือเปลือกไข่มีมากใช้มาก มีน้อยใช้น้อยได้เลยนะคะ ผึ่งแดดผึ่งลมให้แห้งก่อนที่จะนำมาใช้ ใครอยากจะเพิ่มขั้นตอนโดยการเอาไปคั่ว ก็สามารถเอาไปคั่วก่อนได้นะคะ คั่วไฟอ่อนๆนะ ตั้งกระทะเปิดไฟอ่อนๆ แล้วก็คั่ว ให้เขามีรอยไหม้รอยดำๆนิดๆนะคะ ตัวนั้นก็จะเป็นการเพิ่มธาตุคาร์บอน แล้วก็ช่วยทำให้เปลือกไข่มีกลิ่นขึ้นมาไล่แมลงได้ดีค่ะ ใส่ตัวแรกลงไปแล้วนะคะ ตัวต่อมาแต่จะใส่เป็นผงชูรสนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ใส่ไป1ช้อน โรยไป เวลาเราใส่ปุ๋ยเราก็ได้ทีเดียวเลยนะทุกคน ถ้าเราเอาธาตุอาหารมาคลุกกับปุ๋ยคอกแบบนี้ เราตักใส่เนี่ยก็คือไม่ต้องทำงานหลายรอบเลยนะคะ เอาเปลือกไข่มาคลุกผสมกับปุ๋ยคอกเลย คลุกผสมกับเปลือกไข่เลย ผสมกับผงชูรสเลยนะคะ ก็เป็นการประหยัดขั้นตอนลดเวลาในการใส่ปุ๋ยของเราได้ด้วย ตัวต่อมาก็คือเปลือกกล้วยนั่นเองค่ะทุกคน นี่นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะถ้าไม่มีเปลือกกล้วยเนี่ยเราใช้อินทรีย์วัตถุอื่นๆได้ไหมจริงๆได้เลยนะคะจะเป็นเศษเปลือกผลไม้อื่นๆก็ได้เหมือนกันนะคะเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินนะ แต่ว่าเปลือกกล้วยเนี่ยเขาก็จะมีคุณสมบัติอย่างที่ต่ายได้อธิบายเนาะว่า เปลือกกล้วยเนี่ยประโยชน์เขาเยอะค่ะมีโพแทสเซียมด้วยนะคะ ยิ่งเอาไปใช้ในการรองก้นหลุมนะ ดีมากเลยค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ เมื่อสักครู่ปุ๋ยคอกของเรา ยังแบบอยู่ก้นกะละมังอยู่เลยนะคะตอนนี้ผสมกับอินทรีย์วัตถุไปก็ได้มาเกือบครึ่งกะละมังเลยนะ เราใส่ปุ๋ยเนี่ยเราก็จะไม่ได้ใส่แค่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวนะคะพยายามเพิ่มอินทรีย์วัตถุต่างๆไปด้วยนะคะก็จะทำให้ดินเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ เดี๋ยวเก็บทุกอย่างไว้ตรงนี้ก่อน หลังจากนั้นเดี๋ยวต่ายจะพาเพื่อนๆไปใส่ ปุ๋ยต้นพืชต้นผักกันนะคะ วันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยให้กับกระถางต้นพริกค่ะ นี่นะคะปุ๋ยที่เราได้เตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ เราก็ตักไปเลยยิ่งพริกนะคะช่วงนี้เนี่ย ดินลดด้วยนะคะ ดินลดลง เราก็จะ มาเติมปุ๋ยให้เขาก่อน แล้วเดี๋ยวจะปรุงดินมาเติม ในกระถางอีกทีด้วยนะคะ ตักใส่ไปเลยค่ะ เวลาพอที่เรา ใส่ปุ๋ยไปเนี่ยนะคะเราก็พรวนสักหน่อยก็ได้นะ ไหนๆก็คือมาเจอเขาในกระถางแล้ว พรวนเข้าไปด้วย ดินจะได้ร่วนสุยนะคะธาตุอาหารจากปุ๋ยจะได้ซึมลงไปใต้ดินได้ดีนะเวลาที่เรารดน้ำตาม ลมแรงนะคะช่วงนี้ ที่บ้านเพื่อนๆลมแรงไหมเอ่ย เห็นข่าวเขาบอกว่าเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ พรวนง่ายค่ะดินไม่แข็งนะถ้าเรามีการพรวนบ่อยๆนะคะก็จะพรวนง่ายแบบนี้ หมดแล้วนะคะ ไม่พอสำหรับต้นนี้ เอาละค่ะทุกคนหลังจากนั้นเราก็รดน้ำได้ตามปกติเลยนะคะ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยของเราลงไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนหลังจากใส่ปุ๋ยเราก็รดน้ำตามได้เลยนะคะ ยังมีอยู่บางกระถางที่ต่ายยังเติมปุ๋ยไม่หมดนะ วันนี้เตรียมมาไม่พอนะคะ เดี๋ยวจะเติมให้เขารอบหน้านะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรารอขอเวลาเตรียม <laughs> ตัวเปลือกไข่ก่อนนะคะจำได้อยู่ว่ากระถางไหนยังไม่ได้เติมเนาะเอาแล้วค่ะท่านใดนะคะ อยากจะเพิ่มธาตุอาหารให้กับปุ๋ยคอกลองทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ